ไม่ต้องหมอบกราบเรา ทรงพระเจริญ เราไม่มีฐานะนั้น ท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์ ยกมือไหว้ประชาชน บอกไม่ต้องหมอบกราบ หรือใช้คำว่าทรงพระเจริญ เพราะเราไม่มีฐานะนั้น ขณะเดินทางไปเยี่ยมเด็กๆ บ้านแห่งความหวัง ภายหลังจากที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม และเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์ ได้เดินทางไปเยี่ยมเด็กๆ บ้านแห่งความหวัง ในความดูแลของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งมีประชาชนมารอต้อนรับ พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ซึ่งท่านอ้นนั้นก็บอกกลับไปว่า อย่าใช้คำนี้ เราไม่ได้มีฐานะนั้น ไม่ต้องหมอบกราบ พร้อมยกมือไหว้ประชาชนกลับ ท่านชายอ้นได้กรุณาเยี่ยมเด็กๆ ในห้องเด็กอ่อน เด็กกลาง เด็กโต พร้อมทั้งพูดคุยทักทายเด็กๆ อย่างใกล้ชิด และรับฟังการดำเนินงานของมูลนิธิ การช่วยเหลือเด็ก และครอบครัวที่ยากจน ด้วยความสนใจเป็นอย่างมาก และให้ความเมตตาบริจาคเงินช่วยเหลือเด็กๆ พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่คณะทำงานของมูลนิธิ มุ่งมั่นทำงานช่วยเหลือเด็กๆต่อไป เหมือนฝันที่เป็นจริง กลับไทยครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านอ้นเปิดใจสื่อต่างชาติ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้น โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศ ระหว่างเดินทางกลับไทยเป็นครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีว่า เหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา วัชเรศรวิวัชรวงศ์ หรือที่ประชาชนคนไทยเรียกว่า ท่านอ้น ท่านอายุ สี่สิบสอง ปี เดินทางกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายงานว่าท่านอ้นเดินทางด้วยสายการบินคาเทแปซิฟิก และแวะเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงเพื่อเดินทางต่อมาไทย โดยลงเครื่องที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ วันที่ หก สิงหาคม ท่ามกลางการต้อนรับของกลุ่มเพื่อนและประชาชน ท่านอ้นเดินทางกลับมาไทยในช่วงเวลาที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชราชธิดา หรือองค์ภา พระราชธิดาพระองค์โต ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระอาการประชวร ยังไม่ทรงรู้พระองค์ นับแต่เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นมีกำหนดอยู่ในประเทศไทยประมาณหนึ่งสัปดาห์ พำนักที่โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร หลังเดินทางถึงไทย ท่านอ้นทำกิจกรรมหลายอย่างในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากเดินทางเข้ากราบสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม สักการะศาลหลักเมือง ก่อนเดินทางไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านอ้น คือ วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ยังโพสต์ภาพนั่งรถสามล้อ ตุ๊กตุ๊ก รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ในช่วงคืนวันที่ เจ็ด สิงหาคม และเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ท่านอ้นได้เดินทางไหว้พระพิฆเนศ บริเวณแยกราชประสงค์ ก่อนเดินทางไปมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม บ้านแห่งความหวัง ถนนอ่อนนุช และได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ ถึงความรู้สึกที่ได้กลับไทยในครั้งนี้ คำพูดของท่านอ้น ได้กลับมาเมืองไทยคราวนี้ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ท่านอ้นกล่าว หลังเสร็จจากการเยี่ยมมูลนิธิ จากประเทศนี้มานาน ยี่สิบเจ็ด ปี ก็เหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา ท่านอ้นยังย้อนไปถึงความรู้สึกตอนที่เครื่องบินที่นั่งอยู่ กำลังร่อนลงจอดในประเทศไทยว่า ตั้งแต่ก่อนเครื่องลงแล้ว มองไปนอกหน้าต่างเครื่องบิน ก็รู้สึกตื้นตัน และก็มีสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ อยู่เมืองนอกมานาน แต่ก็ไม่เคยลืมว่าเราเป็นคนไทย ไม่เคยลืมความสำคัญของวัฒนธรรมไทย อยู่เมืองนอก ผมก็ใช้เวลาส่งเสริมวัฒนธรรมไทย เพื่อให้ฝรั่งเขารู้ว่า เรามีมรดกอันล้ำค่า เป็นสมบัติของประเทศเรา ท่านอ้นกล่าว เมื่อถามถึงการเดินทางกลับไทยในครั้งนี้ ท่านอ้นตอบเพียงว่า กลับมาเมืองไทยคราวนี้ ก็อยากจะมาหาความรู้เข้าตัวมากขึ้น เพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมของเราในต่างแดน ก็ดีใจมากที่ได้กลับมา ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ได้สอบถามไปยังสำนักพระราชวัง เพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับการเดินทางกลับไทยของท่านอ้น แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับ ขณะที่สำนักพระราชวังไม่ได้ออกมาแถลงการใดๆ เกี่ยวกับการกลับไทยของท่านอ้น สำหรับท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์ เป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีพี่น้องประกอบด้วย ท่านอ้วน จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ พี่ชายคนโต มีน้องชายอีกสองคน ได้แก่ ท่านอ๋อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ท่านอิน ด็อกเตอร์วัชรี วิวัชรวงศ์ และมีกนิษฐา คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พี่น้องวิวัชรวงศ์ หรือที่คนไทยรู้จักกันในนาม ท่านชายทั้งสี่ เคยศึกษาชั้นประถมในไทยก่อนเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาจนถึงปริญญาทุกคน ส่วนท่านอ้น จบมัธยมศึกษาตอนปลายที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาตรี สาขานิติศาสตร์ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโท สาขานิติศาสตร์ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย บริษัทแมเนียแอนด์กอร์ดอน และพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด นอกจากนี้ ท่านอ้นยังได้แก้ไขการเขียนและสะกดชื่อตัวเอง จากวัชรเรศ เป็นวัชเรศร เนื่องจากมีผู้อ่านผิดอยู่บ่อยครั้ง ท่านอ้น ปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี เป็นโอรสที่แอคทีฟ และมีบทบาททางสื่อที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาสี่พี่น้องด้วย ยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางสังคมและศาสนา อาทิ งานจัดแสดงประเพณีและวัฒนธรรมไทยในสหรัฐอเมริกา งานบำเพ็ญกุศลต่างๆ รวมทั้งงานที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชสำนัก เช่น งานถวายพระพรชัยมงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นต้น ประชาชนปลื้มปิติ ทักทายไม่ถือตัว